ใหม่ดาวิกายังตกใจ
There's not much to do
โพสต์รูปสวยกลางทุ่งดอกไม้ เต๋อ คอมเมนต์เร็วมาก
when all I
อีกหนึ่งคู่รักคลั่งรักก็ต้องยก
is thinking about you,
ให้คู่ใหม่ดาวิกา กับแฟนหนุ่มเต๋อฉันท
not doing well.
วิชช์เรียกว่าความหวานของคู่ นี้ไม่มีแผ่วจริงๆ
Don't know where you are,
ถึงจะคบกันมาสี่ปีแล้ว แถมนับวันยิ่งหวานขึ้นไปอีก อย่างในโซเชียลจะเห็นคู่เต๋อใหม่กดไลค์และคอมเมนต์กันไปมาตลอด อย่างล่าสุดที่ใหม่ดาวิกา โพสต์รูปสวยๆ ยืนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ แล้วก็มีหนุ่มเต๋อที่เข้ามาคอมเมนต์เร็วมาก ชมว่าสวย ขนาดใหม่ยังตกใจ จนต้องคอมเมนต์กลับว่าเร็ว ซึ่งก็มีรูปอีโมจิ รูปหน้าตกใจด้วย น่ารักมากลุง มาคอมเมนต์ไวมาก ใส่ใจตลอดเหมือนเป็นแฟนตัวยงด้วย สำหรับทริปนี้ก็รอดูรูปหวานๆได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้คู่ใหม่เต๋อนั้นชัดเจนเรื่องความหวานเหลือเกิน มดไต่ไอจีทั้งคู่แน่ๆ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I.